สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ เรามาดูนะครับงานฉาบไปถึงไหนนะครับ โอ้เร็วมากครับวันนี้ มาดูนะครับงานฉาบ นี่เสาฉาบเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนเสร็จหมดทุกห้องนะครับ พื้นนะครับจะมาดูพื้น ผนังตรง ติดกับพื้นดินนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เสาทุกต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ ผลงานด้านข้างนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ ดูความสวยความเนียนนะครับ นี่ก็คือด้านข้างนะครับนะ ฉาบเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามมากเลยนะครับ เสาด้านข้างก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านพื้นนะครับ ขีดเสาะร่องอย่างสวยงามเลยนะครับเราจะมาดูใกล้ๆนะครับ ส่วนนี้จะเป็นเสานะครับ เสาข้างห้อง ตัวนี้เสาด้านหน้านะครับฉาบเรียบร้อยหมดทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ สวยเนียนนะครับ ไม่มีที่ติเลยนะครับ เที่ยงแล้วก็ ยังไงนั่น
เที่ยงยังครับ
ว่าบ่แม่นเที่ยงหรอบ่ เขาทางหน้าเขาเลิกเลยได้ เขาหยุดเลยได้ เดี๋ยวมาดูทีมฉาบด้านหลังนะครับ ฉาบด้านหลังก็มีช่างฉาบอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคนนะครับ ยังเร่งนะครับ เนี่ยเที่ยงแล้วยังเก็บงานอยู่นะครับ ขึ้นปูนแล้วก็สามเหลี่ยมปาดปาดเนี่ยครับ ตัวไหนปูนไหนที่มันล้นออกมาก็มันจะหลุดลงมานะครับ แต่ส่วนไหนที่มันไม่พอก็เติมเข้าไปนะครับ นี่คือวิธีฉาบปูนนะครับ ก็จะเหลือด้านหลังก็จะเหลืออีกห้องหนึ่งนะครับ แต่รดน้ำไว้แล้วน่าจะ ไม่แน่อาจจะขึ้นตอนบ่ายนะครับ ช่วงบ่าย ถ้าขึ้นช่วงบ่ายนี่ก็คงเสร็จนะครับ แผงด้านหลัง แผงใหญ่เลย นี่นะครับ ก็ยังมีช่างอีกชุดหนึ่งนะครับ อยู่ในบ้านนะครับ เก็บงานภายใน เก็บงานภายในนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ ถ้าเสร็จแล้วนี่ ถ่ายในมุมกว้างคงจะสวยมากเลยนะครับ เพราะว่าหลังคาก็สวยนะครับ ฝาผนังมีปูนฉาบจะออกแบบสีแบบขาวนะครับ บังกล้อง นี่ครับ การทำงานจะทำเป็นส่วนเป็นส่วนนะครับ ต่างรับผิดชอบคนละหน้าที่กันนะครับ นี่ก็คือการงานฉาบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อัปเดตในช่วงตอนเที่ยงนะครับ ช่างก็ยังไม่หยุดนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ